สวัสดีครับคุณตำรวจคือว่าหลานสาวยายเขาหาย
อ้าวคุณยายมาทำไมครับ เอาอย่างนี้คุณยายเอาอย่างนี้ผมผมต้องไปเคารพธงชาติเดี๋ยวรอพบร้อยเวรห้องถัดไปนะครับเชิญเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่คุณตำรวจโอ้ยเคารพธงชาติ แล้วยายล่ะ คุณตำรวจ คุณตำรวจเออคือคือยายจะมาแจ้งความนะคะคือว่าหลานสาวยายเนี่ยเขาหายไปอ่ะเจ้าค่ะ
โอเคครับยายเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะออกเวรแล้วเดี๋ยวยายรอแจ้งความกับร้อยเวรถัดต่อไปนะเดี๋ยวยายนั่งรอตรงนี้สักครู่นะครับ
คนหนึ่งก็เคารพธงชาติคนหนึ่งก็ออกเวร แล้วยายล่ะ อ้าวคุณ
ว่าไงยาย มีอะไร รู้ไหมวันนี้เขายุ่งกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวไงยายนั่งรอข้างนอกเลยนะครับ
เจ้าพระคุณเอ้ยถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกนี้มีจริงขอได้โปรดช่วยดลจิตดลใจให้พวกตำรวจ เขากลับจิตกลับใจคิดมาเห็นความทุกข์ยากของคนจนคนยากไร้เห็นความเดือดร้อนของลูกด้วยเถอะ ลูกก็เพิ่งจะมาขอความช่วยเหลือตำรวจ เพียงครั้งนี้ครั้งเดียวและก็เป็นครั้งสุดท้าย จนแผ่นดินกลบหน้าลูกช้างก็จะไม่มารบกวนตำรวจอีกแล้ว
พวกเรา ปล่อยให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมากี่ครั้งแล้ว เราทำได้แค่เพียงกล่าวขอโทษร่ำไห้แทบขาดใจ หรือกล่าวแสดงความเสียใจกับสิ่งที่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า สุดท้ายมันก็แค่เป็นการวิ่งตามปัญหาเป็นแบบนี้มาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนและอีกกี่คนที่จะต้องสูญเสีย คณะทำงานจ่าเฉย TheSeries ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของน้องการ์ตูนและครอบครัวของเด็กอีกหลายคน ที่ถูกกระทำจากสิ่งที่เกิดขึ้น ขอให้ความเลวร้ายที่เกิดในครั้งนี้ถูกนำไปใช้เป็นกรณีศึกษาอย่างจริงจังเพื่อหาวิธีป้องกันมิให้เกิดขึ้นซ้ำอีก คณะทำงานของเราขอยืนยันว่าจะเผยแพร่ความรู้และแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้เรียนรู้อย่างเร็วที่สุด เพื่อที่สังคมของเราลูกหลานของเรา จะไม่ต้องพบกับความเลวร้ายเช่นนี้อีกต่อไป